รักเขาชอบเขาอยากสนับสนุนเขาดูโฆษณาให้เขา 30 วินาทีนะคะ
ท่านอ๋องแหย่ไม่ได้ตอนที่ 244 หญิงศักดิ์สิทธิ์หมายความว่ายังไง จะบอกว่าแทนที่จะแต่งงาน มีลูก ให้ทำงานหาเงินให้ดีกว่างั้นเหรอ ฮั่นระวัง ถ้าเป็นในยุคปัจจุบันแล้วก็ ฉันมีเงินพวกนี้คงทำให้ชีวิตสุขสบายแน่เลย ผิดปกติ เสี่ยวจินยุน รอข้าด้วยสิ ข้าขอดูหน่อยสิ ว่าใครบังอาจมาขัดขวางการขอพรของพวกเราอยู่เบื้องหลังนะ เจ๊ยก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 นี่มันลิงที่พี่สามเลี้ยงไว้นี่นาทำไมถึงมาอยู่ที่นี่กันล่ะเนี่ย สักวันข้าจะเอาสัตว์ของเจ้านั่นไปบูชาให้หมด เจี๊ยกจิกเจี๊ยกจิกเจี๊ยกจิกเจี๊ยกหญิงศักดิ์สิทธิ์ท่านน่าจะปกป้องข้าตอนคลอดลูกด้วยนะเจ้าคะ แล้วช่วยให้ข้าท้องลูกเร็วๆด้วย ไม่งั้นความแตกแล้วนะ แล้วข้าจะเป็นผู้นำของบรรดาขุนนางต่อไปได้ยังไง ฮั่น เราไปที่ต่อไปกันเถอะ เย้ Give me five เพ่งเอออ้าทำยังไงดี ข้าจะถูกสวรรค์ลงโทษหรือเปล่า ฮั่น ใจเย็นๆสิ ข้ามีวิธีแก้นะ หลายนาทีต่อมา ปิดไว้แบบนี้ก่อน อย่างน้อยก็ไม่สูญเสียความน่านับถือ จอมยุทธหยางนั่นท่านหรือเปล่า ท่านเทพผู้ใจดี โปรดอภัยในความผิดของพวกเราด้วย หลังจากที่เราทั้งสองคนขอพรเสร็จเรียบร้อยแล้ว จะทำแขนทองอันใหม่ให้ท่านแน่นอน ข้าสาบานอนาคตจะดูแลราษฎรให้อยู่เย็นเป็นสุข เพื่อเป็นการไถ่บาป ขอสาบานว่าจะกินเจไม่มีเพศสัมพันธ์ครึ่งปี เพื่อเป็นการไถ่บาป ท่านเทพ โปรดคิดว่านางไม่ได้พูดเรื่องไม่มีเพศสัมพันธ์ด้วย เพราะตอนนี้พวกเรากำลังต้องการลูก
เสี่ยวจินยุ่น ข้ายอมแพ้ท่านจริงๆ วันนี้ก็มาเล็กน้อยกรุบกริบนะคะ แล้วก็พรุ่งนี้นะคะ อาจจะมีคลิปที่ช่อง nidcha tamotami V2 นะคะ หรือไม่ก็อาจจะเป็นวันถัดไปอีกนะคะ ก็รอติดตามนะคะ ในช่อง nidcha tamotami V2 ถ้าใครอยากไปติดตามชีวิตของนิชา ก็สามารถไปติดตามได้ที่ช่อง nidcha tamotami V2 นะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ